เรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของธรณีสันฑฆาตกันค่ะ หรือแม้กระทั่งเรื่องน้ำย่อยเรื่องเดียวนี่แหละค่ะ ถ้าคุณทานอาหารไม่เป็นเวลาน้ำย่อยเขาก็จะเรียนรู้แล้วเขาก็จะไม่ออกมาตามเวลาที่ควร แต่เขาจะไปออกในช่วงเวลาที่บางครั้งมันไม่เหมาะไม่ควร แล้วก็ทำให้มีปัญหานำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บเช่นกรดไหลย้อน แผลในกระเพาะอาหาร ท้องอืดเฟ้อ แน่นจุก จนกระทั่งถึงไม่ขับถ่ายและเป็นเถาดานในที่สุด ซึ่งตรงนี้เองนะคะคือต้นเหตุของเซลล์มะเร็งเซลล์แรกที่จะเกิดขึ้นถ้าปล่อยให้ไม่ขับถ่ายมาเป็นเวลานาน ทีนี้เรามาคุยกันนะคะว่าตัวธรณีสันฑฆาตเนี่ยค่ะว่าทานแล้วเขาจะเป็นยังไงบ้างธรณีสันฑฆาตเขาจะทำงาน แปดถึงสิบ ชั่วโมงโดยประมาณ หลังจากที่ทานไปแล้วกลางคืนก่อนนอนแค่ครั้งเดียวซึ่งปริมาณการทานนะคะก็สามารถที่จะดูได้จากธาตุของตัวเรานะคะว่าเรามีธาตุอ่อนหรือธาตุแข็ง ธาตุอ่อนคือหมายความว่าถ่ายได้เองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาลูกสวนไม่ต้องพึ่งพาการดีท็อกหรือไม่ต้องพึ่งพายาระบายคือถ่ายอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะเริ่มต้นด้วยสามแคปซูล หลังจากนั้นนะคะก็ทานต่อเนื่องกัน สักสามวันดูหน่อยว่าหลังจากทานแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้น ถ่ายไหมสามครั้ง คำว่าสามครั้งหมายความถึงว่าถ่ายครั้งแรกเขาจะออกมาเป็นตะกันเหนียวอาจจะมีกลิ่นฉุนสีเข้ม หลังจากนั้นประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงเขาก็จะถ่ายอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือเขาจะเหลวลงหน่อยหนึ่ง พอครั้งที่สามจะออกมาเป็นเหลวเหมือนน้ำแต่ไม่ใช่ท้องเดินนะคะ เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า ตัวสมุนไพรที่อยู่ในธรณีสันฑฆาตที่มีอยู่มากมายเนี่ยเขาจะเข้าไปทำหน้าที่ในการสลายไขมันที่จับเกาะอยู่บริเวณผนังของลำไส้ใหญ่เนี่ย สลายออกมาให้เป็นของเหลว ดังนั้นค่ะการที่ถ่ายแบบนี้จึงไม่ทำให้มวนท้องไม่ทำให้ปวดท้องแล้วก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร บางท่านอาจจะถ่ายถึงสี่ครั้ง แต่ไม่ได้หมายความว่าเช้ากลางวันเย็นนะคะถ้าตรงนั้นมันก็คือแสดงว่ายังยังไม่ใช่ ถ้าจะใช่จริงๆแล้วได้ผลดีจริงถ่ายสามครั้งในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ที่เป็นอย่างนั้นจะบอกเลยว่าธรณีสันฑฆาตหรือสมุนไพรไทยนี่แหละค่ะที่มีคุณภาพเขาจะเป็นสมุนไพรชนิดที่เราเรียกกันว่า มีความสามารถพิเศษคือรูปปิดรู้เปิด หลังจากที่ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยทุกอย่างก็คือจะเงียบสงบก็จะนิ่งไปจะไม่ทำให้เราปวดมวนหรือว่าเอ่อทำให้แบบกระปิบกระปรอยจะไม่เป็นอย่างนั้นเขาจะเป็นมื้อเป็นคราวจัดการตัวเองได้เรียบร้อยเมื่อเสร็จแล้วก็คือจบ หลายท่านโทรศัพท์มาถามนะว่าเอ๊ะถ้าทานไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันยังถ่ายไม่ถึงสามครั้งนี่แปลว่าอะไร ก็อยากจะบอกนะคะว่า ถ้าคุณทานธรณีสันฑฆาตไปแล้วนะคะตามธาตุที่คุณคิดว่าเป็นแล้วมันเกิดถ่ายแค่ครั้งเดียว นั่นแปลว่าตัวยาที่คุณทานเข้าไปเนี่ยมันยังมีปริมาณสารสำคัญที่ไม่มากพอที่เขาจะเข้าไปทำหน้าที่เขาได้อย่างสมบูรณ์ วันต่อไป เพิ่มหนึ่งแคปซูลค่ะ แล้วถ้ายังอีกไม่ครบสามครั้งนะคะ วันต่อไปเพิ่มอีกหนึ่งแคปซูลจนกระทั่งถึงห้าแคปซูลโดยประมาณไม่เกินกว่านี้ ยกเว้นว่าในบางเคสนะคะที่เป็นผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายมากแล้วนานเนี่ยก็อาจจะต้องมีการพิจารณาเป็นเคสเคสไปนะคะว่าบางท่านอาจจะมากกว่านี้จะเป็นมากสักแค่ไหนอย่างไร ก็จะต้องมีการติดตามกันตลอด มีการ คุยกันนะทุกวันได้ซ้ำไปว่าควรจะต้องดูแลอย่างไร อาหารเป็นยังไง ดื่มน้ำเยอะไหมนอนดึกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะมีส่วนประกอบหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นค่ะถ้าเราทานธรณีสันฑฆาตในปริมาณที่เหมาะสม คุณจะสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดี แล้วก็ระบบขับถ่ายที่เป็นปกติ แล้วก็ไม่ต้องทานตลอด เมื่อดีขึ้นหายแล้วสามารถหยุดได้ หรือถ้าคิดว่าเรายังมีวิถีชีวิตเหมือนเดิมๆอยู่ ยังกินอาหารที่มีไขมันเยอะ ยังกินเนื้อสัตว์แยะ อาจจะเป็นว่าสักอาทิตย์ละครั้ง หรือสิบวันครั้งก็ได้ ไม่ได้อันตรายอะไรก็สามารถที่จะทานได้ แล้วพบกันในคลิปต่อไปกับสมุนไพรดีๆที่อยากแนะนำค่ะ สวัสดีค่ะ